ตาลืมเหรอ
จบอะไรมา
ตาลืมว่าหลานจบอะไรใช่ไหม
ฮะ
ตาลืมว่าหลานจบอะไรมาใช่ไหม
ไม่ลืม
ไม่ลืม ตาบอกว่าไม่ลืมว่าไม่ลืมว่าหลานจบคณะอะไรมาแต่ว่าตาบอกว่าตาไม่รู้ไม่ลืม อ่ะถ้าบอกแล้วจะจำได้ไหม
ฮะ
ถ้าบอกแล้วจะจำได้ไหม
อ๋อได้
แพทย์แผนจีนไงแพทย์แผนจีน
ฮะ อ๋อไปไปเมืองจีนมา
ไม่ได้ไปเมืองไปเมืองจีนมาแต่ว่าจบแพทย์แผนจีนมา <laughs> เอาใหม่ อ่ะตาฟังดีๆว่าหลานจบคณะอะไรมาหลานจบแพทย์แผนจีนมา
จบอะไรนะ
<laughs> แพทย์แผนจีน
อะไรจีน จบที่เมืองจีนมา
เฮ้ยที่จบคือ
แผนจีน
แพทย์แผนจีน
ฮะ
แพทย์แผนจีน
พูดให้ชัดๆแล้วพูดช้า
อ่ะแพทย์
แพทย์แผนจีน
อ่าเก่งมากตา
โอ้ก็ดี ดีเนี่ย
อ้าว
ๆดีนี่
ตาก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เรื่อง แพทย์แผนจีนมันเป็นเป็นแพทย์ชนิดไหนอะสมัยใหม่หรือว่า
ฝังเข็ม
ฮะ
ฝังเข็มไง
อะไร
ฝังเข็มโอ้โหตาเป็นมาก
โห
อ่ะแล้วที่หลานฝังเข็มให้ทุกครั้งเนี่ยคือตาก็ไม่รู้เลยว่าหลานทำอะไรให้กับตาเหรอปกติเวลาหลานฝังเข็มให้ตาตาไม่รู้เหรอว่าหลานทำอะไร เวลาหลานฝังเข็มอะ
ฮะ
เวลาหลานฝังเข็มให้ตา
เออ
วันหนึ่งนะ
ตาไม่รู้เหรอ
เอ๊ะตากับยายนะ
ไม่รู้อ๋อตั้งนานแล้วนี่ไหม
คุยกันไม่ถึงสิบค
ใช่
เออตั้งนานแล้ว
ำยายไม่อยากคุย
ลืม
ยายเหนื่อย อุ้ยวันนี้ยายฝังเยอะ
<laughs> ชอบตา
อ๋อเคยฝังเข็มให้ตาแล้วใช่ไหม
อยู่ยายเยอะ
ใช่เคยหลานเคยฝังเข็มให้ตาแล้วไง
ตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่
เออ
ลืม ลืมแล้ว ลืมแล้ว
ไม่ไม่ลืม
ไม่ลืมตาบอกว่าไม่ลืม
พูดขึ้นมาก็นึกได้แล้ว
ไม่ลืมแต่ว่าพอหลานพูดถึงนึกได้ <laughs> ชอบตาจังเลย
<laughs>